คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเข็มแรกซิโนแวคที่ชุมชนปู่แดงค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดรักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเข็มแรกที่ชุมชนปู่แดงร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดและอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนปู่แดงในการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรกในกลุ่มแรงงานต่างด้าวของทางโรงพยาบาลแม่สอดที่ชุมชนปู่แดงเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบประกันสังคมและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมได้นำกลุ่มผู้ใช้แรงงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้ารับการฉีดวัคซีนหลังจากที่ทางจังหวัดตากโดยคณะกรรมการควบคุมโรคได้พิจารณาให้กลุ่มผู้ใช้แรงงานและแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบประกันสังคมสามารถนำหลักฐานการทำงานกับนายจ้างประกอบด้วยพาสปอร์ตบัตรสีชมพูเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า โดยมีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดบุคลากรทางการแพทย์ได้ทำการตรวจสอบหลักฐานที่ทางสำนักงานประกันสังคมได้ส่งข้อมูลให้โรงพยาบาล เพื่อทำการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบพร้อมทั้งฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ซึ่งนับว่าเป็นวาระแห่งชาติสำหรับในพื้นที่จังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้ให้ความสำคัญและเร่งรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ขณะที่การระบาดเริ่มมีพบในกลุ่มผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบการได้นำแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมทั้งแรงงานทั่วไปและแรงงานต่างด้าวเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งการได้รับวัคซีนของแรงงานต่างด้าวจะเป็นการสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ